สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้จะมาพาดูอะไรบางอย่างนะ ซึ่งคนนี้มันไม่พอใจมากกับสิ่งที่หนูทำ ซึ่งน้องหนูก็แค่สั่งสอนเขาเฉยๆให้เขาอะ หยุดทำนิสัยของเขาอย่างนั้น หนูบอกเลยนะ ถ้าใครได้ลงวิดีโอที่มันไม่ดีอะมันจะถูกลบ เพราะว่าทางการเขา YouTube เขาลบไป เพราะหนูเคยไปแล้ว เพราะว่าหนูไม่เคยลงอะไรดีๆแบบนั้นนะ เพราะว่า ดูสิ่งที่มันทำนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหนูจะโพสอะไรลงใน Facebook บ้าง เขาแค่เตือนเอง เขาแค่สั่งสอนเอง เองคิดว่า เองคิดว่าน้องลีลาวดีเขาจะไม่ตายง่ายๆหรอกนะ บอกได้เลยนะ มันเป็นอมตะของโลกนะเว้ย มันก็แค่ เองอย่าคิดว่ามันเป็นแค่แค่เด็ก เด็กปัญญาอ่อนตัวหนึ่งเว้ย รู้รู้มันไม่ได้อยากหาเรื่อง มันก็แค่สั่งสอนเองให้เองกลับไปสำนึกผิดในเหมือนในตอนวันวันนั้นที่เองทำกับกูบ้าง แต่มึงก็ไม่เคยรู้สึกสำนึกผิด กูรู้ว่ากูผิด เองก็ผิดจริงไหม มาโทษคนอื่นแบบเนี้ย คนอื่นมันก็แค่สั่งสอน แต่มึงอะถึงขั้นต้องตายเลยนะ แค่แค่เขามาสั่งสอนเอง แต่เองอะมันถึงขั้นต้องใช้อารมณ์กับคนอื่นอะ แล้วมึงดู อะไร
พี่พี่คุยกับใครอะ
คิดว่าคุยกับใครหรือ
เปล่าคิดว่าคุยคุยกับพอดี
ไม่ พอดีมาอยู่ข้างในบ้าน แหละแล้วดู ทำอะไรอะ what what อ้าวด่าผมทำไม ฮ่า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  ไหนอะมันบอกว่าอะไรอะฮะ อ้าวอ้าวขำอะไรไม่ทราบสะใจมาก อ้าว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  ไอมีนามึงโกหกกูเหรอ โห เพิ่งจะมาเห็นตอนนี้เนี่ยนะ เอ็งว่าน้องกูเหรอ ได้สิ กูจะรายงานเขา
ไอ้สีม่วงก็มีพลัง
โอเค รายงานแค่นี้เสร็จสิ้น เขาเรียกว่าการรายงานนะคะท่านผู้ชม รายงานความคิดเห็นนะ มันมันมันสามารถสั่งสอนคนที่มันชอบมาว่าเราได้ จริง ไลค์ คืออะไร เอิมเพื่ออะไรครับ ส่วนคุณก็จะจำไว้ที่สิกันบ้างครับ เองก็ไม่มีสิทธิ์อะไรมาว่าน้องเรา เด็กมันแค่แค่สั่งสอน มันไม่รู้จักควบคุมอารมณ์กันไงพวกเนี้ย หนูบอกได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูฉากตอนจบ ใครที่เชื่อใจมันระวังโง่ต่อไป หนูบอกได้เลยนะ หนูอยู่ของหนูดีๆอะหนูไม่ชอบเหมือนกันนะ เวลาใครมากวนอะไรอะ ครอบครัวหนูอะ หนูบอกได้เลยนะ เขาอยู่เย็นเป็นสุข นับถือสิ่งศาสนา แต่พวกนี้เหรอ เห็น เห็น เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น มันว่าแต่หนูเห็นแก่ตัว เหมือนมันไม่เคยเห็นแก่ตัว โห อย่าเลยคิดเถอะ ตัวดำๆอย่างแก กูคิดว่า กูคิดว่ามึงไปเอาขี้เถ้ามาทาตัวเองซะอีก แป๊บหนึ่งนะ กับตรงนี้ แล้วก็เข้าไปใน เฟซบุ๊ก นะ ท่านผู้ชม หนูบอกเลยนะ หนูเห็นแบบนี้ หนูรู้สึกแค่แค่ละอายใจตัวเองเฉยๆ หนูไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะหนูไม่ใช่เด็กข้าง ข้าง เฟซบุ๊ก รูปภาพแป๊บหนึ่งนะ จะลงแล้วนะ ไม่อยากทำนะ โอ้ย บัดดีเพื่อน โผล่มาจากไหนนะ แล้วก็ดูสิ่งที่มันทำถึงจะเขียนเองผมคิดว่ามันบ้า ยอมกูก็ได้นะ เห็นอะไรเองทำอะไรมาไม่ดีอะโพสต์หมดเลยนะ
สามร้อยสามสิบห้ารายตกวันเดียว
สวัสดีพี่แป้งสีบิง
ดีขึ้นนะสาคร
โห
เวยจะได้ไปไหนค่อยได้ไปบุรีรัมย์เลย
สวัสดีครับแม่ บอกได้เลยนะ ได้แชทแฟนคลับมาละสองคน อีนี่ คนเนี้ย แล้วก็คนเนี้ย คนนี้ก่อน คนแรกเลย ใครที่เคยเห็นคนเนี้ย คงอาจจะรู้จักดี คนนี้แหละ คนเคยเห็นวิดีโอนี้ใช่ไหม แล้วก็อีกคนนี้ เขาเป็นคนรักการทำแอนิเมชันเหมือนกัน น่ารักจุง
หมดเลย
ก็ติดเจอโทรทัศน์เนี่ย
เนี่ย มีนาไม่รู้สิว่ามันเล่นแชท ที่แท้มึงแกล้งหลอกกูนี่ เดี๋ยวเข้าไปใน YouTube แป๊บหนึ่ง มันไปทำอะไรให้ รู้หรือเปล่าท่านผู้ชม คนอย่างนี้มันไม่น่าไว้วางใจ เพราะว่าคนอย่างคนบนโลกนี้เดี๋ยวนี้มันชอบสติแตกกัน สติแตกจนจะถึงขั้นต้องแม่งเอาหัวฟาดกับพื้นอะ ถ้าจริงเหอะ เจ๊ แล้วเจ๊ทำคลิปนี้มาทำไม โอ้โห เปล่ายายทำคลิปเฉยๆยายค่ะ ทำคลิปเฉยๆอะค่ะยาย นั่งอยู่คนเดียวอะค่ะ เออ ขอนั่งอยู่บนหมอนตรงนี้แหละ มันนุ่มดี จะบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามันยิ่งฆ่าคนอื่นอะ เดี๋ยวหนูจะยิ่งโพสต์ ยิ่งโพสต์เยอะเข้าไปใหญ่ ถ้ามันยิ่งประสาทหลอนมากเกินไปก็อย่าให้มันบ้าแล้วกัน บอ อย่าลืมบอกให้แม่มันไปขยำน้ำปลาให้กินก็แล้วกันนะ กิน กินข้าวขยำน้ำปลานุ่น อร่อยกว่าอีกตั้งเยอะ ดีกว่ามาขยำขี้เล็บกินเอามาป้ายตาตัวเองอีก อือหือ ขยำน้ำปลาพูดได้ไงวะเนี่ย ไม่มีใครเคยพูดเลยนะ ผมก็แค่เป็นคนขี้เล่น จริงไหม อย่าไปพูดย้อนคำว่าเล่นขี้นะ มัน มันแค่แค่ อือหือ ขนลุก
ไอ้สีชมพูก็มีพลังนะ
ยิ่งล้อเลียนน้องกูเข้าไปใหญ่ กูก็ยิ่งโพสต์เข้าไปใหญ่ กูไม่รู้ กูก็ช่วยมึงไม่ได้ เพราะกูลบ เพราะกูลบ อีพวกที่กูโพสต์ไม่ได้หรอก เพราะมันคือโพสต์แล้วก็คือโพสต์แล้ว มันไม่มีวันลบ บอกได้เลยนะ มาขอร้องแค่ไหนก็ไม่ ก็ไม่ยอมลบหรอก ที่จริงเราลบเฟซเป็นนะ อยากได้เฟซผมก็ได้นะ คุยกันสบายๆหน่อย คุยผ่าน เอ่อ สโนไวท์กับอะไรไม่รู้ เจ๊ ทำไมสโนไวท์มัน เอ่อ เอ่อ นิทานกาว โอ้ เจ๊ อย่าเพิ่งมาเปิดให้ดูตอนนี้เถอะ เห็นหน้าสโนไวท์แล้วมันน่ากลัว โห มีนาทำกับตัวเองกับทำกับคนอื่นได้ลงคอมาก ทั้งที่แท้ พอมึง มึงไม่สนใจกูเอง พอกูไม่สนใจมึงบ้าง มึงก็มาหาว่ากูใจร้ายใส่มึง แล้วพอมึงทำคลิปด่ากูมา มึงก็มาหาว่ากูใจร้าย อย่างเนี้ยมันยุติธรรมปะล่ะท่านผู้ชม มันยุติธรรมไหม เชื่อใจมันก็เชื่อนะ ไปเชื่อใจคนว่าอย่างมันอ่ะไม่ดีเลย
สิบโมง
จะไปฟังไอ้นี่ก็แล้วกันธรรมะ นะ สอน บทก่อนดิ
ยายปวดขี้ยาย
อันเนี้ยฟังตั้งหนึ่งชั่วโมงมันอยู่ไหนวะ ปล่อยวาง
ยายปวดขี้เปล่า
การรักษาอารมณ์ของจิต จะต้องเพียรดูอารมณ์ของตนเองอยู่เสมอ จะเห็นสังขารอันเป็นอารมณ์ปรุงแต่งไปตามสัญญา หรือความจำอยู่เนืองๆเป็นต้นเหตุของความยึดมั่น
ฟังให้ดีๆก็แล้วกัน
ถือมั่น
ท่านผู้ชม มันเป็นธรรมะที่โคตรดีมาก
คืออุปทาน เป็นหนทางแห่งความทุกข์
ใช้เวลาฟังสักประมาณห้าสิบนาที
เป็นปัจจัยที่ทำให้ต้องเกิดสืบไปในภายภาคหน้า
<coughs>
พึงเห็นการทำงานของจิต นั่นแหละจึงจะเกิดปัญญา เห็นการทำงานของรูปและนามได้ เป็นหนทางการเห็นทุกข์อย่างแท้จริง และเป็นแนวทางนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ได้ในที่สุด จำไว้ว่าความตั้งใจจะไปพระนิพพานอย่างเดียวนั้น ยังไม่ใช่แนวทางปฏิบัติ เพียงแค่ตั้งเป้าหมายจะเดินทางไปสู่จุดนั้น จะต้องเตรียมอาหาร ค่าใช้จ่าย ยานพาหนะสิ่งจำเป็นต่างๆให้พร้อมก่อน
อ่านว่าไง
วิธีปฏิบัติที่จะไปให้ถึงซึ่งพระนิพพานก็เช่นกัน จะต้องมีศีล สมาธิ ปัญญาพร้อมจึงจะไปได้ แต่ไม่ใช่จำศีลสมาธิปัญญาได้ด้วยความรู้แค่สัญญา
อะไรยาย
คือความจำเท่านั้น รู้แค่ปริยัติแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติจัดเป็นหนูที่ขุดรูไว้ แต่ไม่ได้อยู่
ยุงมันกัดไอ้คิงเอ้ย
ต้องมีความตั้งใจมั่น
มันแค่แค่
ที่เรา
นี้
ในศีลสมาธิปัญญาด้วยกาย
โรงพยาบาลบางปูเนี่ยบางปูน
วาจา ใจ ให้พร้อมในคราวเดียวกัน นั่นแหละคือการปฏิบัติ ธรรมเหล่านี้จะครบอยู่ในจิตก็ต้องอาศัยบารมีสิบประการเข้าคุมใจให้พร้อม
ทำไม
นั่นแหละการปฏิบัติในศีล สมาธิ ปัญญา
คิด
จะไม่บกพร่องแม้แต่วินาทีเดียว เช่น
โหยาย
ทานบารมี
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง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 มั่วอย่าพึ่งมึน
การให้ทานคือการสละออกอยู่ตลอดเวลา
อย่ามึน
มีศีลห้า
อย่ามึนยาย
คือสละความชั่วห้าประการทิ้งไป มีศีลแปด สละความชั่วแปดประการทิ้งไป มีศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็สละ แม้อภิสมาจารของเณรของพระทิ้งไป
อ่าฮะ
มีกรรมบทสิบก็สละความชั่วสิบประการทิ้งไป
อ่าฮะ
ทิ้งจากกายวาจาใจ ทิ้งไปจากกายวาจาใจ
อือฮึ
คือมีศีลพร้อมอยู่ในกายวาจาใจนี้ ศีลบารมีการรักษาศีลมีกำลังใจรักษาศีลเต็มอยู่ตลอดเวลา
โอเค
โดยไม่มีจิตคิดละเมิดศีล
อือฮึ
ทางจิตไม่คิด ทางกายไม่ทำ ทางวาจาไม่พูด ให้ผิดข้อบัญญัติของศีลนั้นๆ อาบัติแปลว่าบาป ศีลทุกข้อมีโทษแก่จิตทุกข้อ
อาบัติ
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทรงเห็นโทษคือบาปอันเกิดขึ้นกับกายวาจาใจ จึงบัญญัติศีลขึ้นมาเพื่อให้พุทธบริษัทได้สำรวมกาย วาจาใจ ไม่ให้ละเมิดในศีลนั้นๆ เนกขัมมะบารมี การถือบวชด้วยกายวาจาใจในศีลนั้นๆ มีพร้อมหรือยัง
พร้อม
ปัญญาบารมี ใช้ปัญญาใคร่ครวญในศีลสมาธิปัญญา ให้ถูกต้องตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วหรือยัง ที่รู้อยู่นั้น รู้ด้วยปัญญาหรือปัญญาวิริยะบารมี ดูกายวาจาใจ มีความเพียรในศีลสมาธิปัญญาเป็นปกติหรือเปล่า ขันติบารมี มีความอดทนต่อความชั่วที่จะมายั่วยุกายวาจาใจ ให้ละเมิดในศีลสมาธิปัญญาหรือเปล่า
ใครอยากดูก็ไปหาในช่องนี้นะ
สัจจะบาร
แค่แค่เขียนว่า <coughs> บทสอนใจ เดี๋ยวดูซิว่าเจ็ดนิสัยเพื่อนโคตรแย่เป็นยังไง
ปีใหม่เริ่มต้นแบบใส ๆ ฉลองด้วยสไปรท์ขวดใส รีไซเคิลได้ง่ายขึ้น
โอ้ใช้เวลาห้านาที
การคบเพื่อนดีๆสักคนแน่นอนเราต้องดูกันนานๆว่านิสัยใจคอเป็นอย่างไรบ้างจะดีกับเราแค่ไหนไว้ใจได้มากแค่ไหนหรือมีมุมมืดที่คิดร้ายหรือไม่ดีกับเราหรือเปล่าซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่านิสัยลับๆเหล่านี้มันคืออาการที่บอกว่าเพื่อนของคุณนั้นไม่น่าคบแน่ๆจะมีอะไรบ้างลองมาดูเลยกับเจ็ดนิสัยเพื่อนโคตรแย่ที่ควรถอยห่างให้เร็วหนึ่ง ไปเจอเพื่อนคนนี้แล้วรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ นี่เป็นสัญญาณหนึ่งที่สามารถบอกเราได้ว่ากับคนนี้ไม่โอเคแล้ว หลังจากการที่ได้ไปนัดเจอเพื่อน ความรู้สึกที่ได้กลับมาควรเป็นความสนุกสนานยินดี รู้สึกอยากนัดเจออีก หรืออยากเจอเพื่อนคนอื่นๆ รวมถึงอยากชวนเพื่อนๆไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน แต่ถ้าเราเจอเพื่อนคนนี้แล้ว แต่กลับรู้สึกอึดอัด หงุดหงิด พูดคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง รู้สึกไม่อยากกลับไปเจออีก นั่นเป็นสัญญาณเตือนแล้วล่ะว่าเราไม่ค่อยโอเคกับเพื่อนคนนี้สักเท่าไหร่แล้ว สอง เวลาเรามีปัญหาเพื่อนคนนี้ไม่เคยช่วยเหลือ
ใช่
ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ชัดเจนมาก
มันไม่ใช่นะ
และทำให้เราสามารถตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนคนนี้ได้ดีทีเดียว
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะ อันอันแรกรู้สึกไม่ค่อยดีสบายใจเท่าไหร่
ว่าจะคบต่อ หรือจะจบความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนี้ดี บางคนตอนเวลาเขามีปัญหาเราช่วยเขาเต็มที่ แต่พอ
ไปก่อนละ
ตามไปใส่